เร็ววันนี้
สายวันนี้กินก็
ค่ะ อ๋อวันนี้มาเร็วใช่ไหม
คงไม่ติดลมใช่ไหม
เพราะว่าเมื่อวานกินหอยมันก็เลยช้า
เออ
โอ้
เพราะตอนที่นี้เรากินไก่มันเร็ว
มันคือรวมมิตรนะแม่
จ้า
อันนี้ก็มีปีกไก่ไม้ใหญ่เนาะแล้วก็มีตับเนาะ
อ๋อ มันเลยติดลมด้วยใช่ไหม
อันนี้ก็มีมีตับ
นี่จ้า
มีกลืน มีไม้เล็กเนาะ
โอ้นี่
รวมกันทั้งหมดห้าร้อยบาท
แม่จังกึมก็มอบให้แล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะเอบุญญาภานะคะแม่บุญถินได้รับแล้วนะคะนี่ค่ะทีมแม่ครัวเราได้แล้วเนาะ
อ่านี่นะคะนี่ค่ะคุณบุญญาภานะคะขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ
เออนี่ค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะ
อันนี้ใช่ไหม
นี่แหละของแอดบุญญาภาห้าร้อยบาทนะคะได้
ใช่นี่ค่ะนี่ค่ะของห้าร้อยบาท
โอ้
แล้ว
นี่ค่ะ
ห้าร้อยบาท
นะคะ ห้า
ค่ะ
อ่า
ร้อยบาท
นี่ค่ะ
นี่นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะแอดบุญญาภา
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอามานี่เลย
นะคะเนาะ
อืม
นี่นะคะ
นี่นะคะ
เก็บไว้ดีๆนะ
อ่านี่นะคะ
อย่าให้แมงวันเข้ามาได้นะ
ไม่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 เข้า
นะคะแม่ถึง
เดี๋ยวจะเอา
ก็
ด้วย
ถุง
คือไม่ไม่ไม่ถิน
แอดบุญญาภากับใครเอ่ย
เอาลงถังไว้ก่อน เวลาเราจะกินแล้วก็ค่อยเอาออกมาปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่ายังไงเราก็ต้อง
ใช่ค่อยมาค่อยอุ่นเนาะ
กินอยู่แล้ว
ต้องกินอยู่แล้วเราก็ต้องอุ่น
เออดีดีดี
เราอุ่นนะ เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกมันก็ไม่ปลอดภัย
อุ่น ค่ะ ขอบคุณมาก ๆค่ะแอดบุญญาภา
แมงวัน
ขอให้อยู่ดี
เออ
แมงวันจะมาเจาะ
มีความสุขนะคะ
เอาแมงวันจะมาเจาะนะคะนี่ค่ะ เราก็จะใส่ถังน้ำแข็งไว้เลย เวลาเราจะกินแล้วก็ก่อไฟอุ่นเอา
เออ
เออนะคะ
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะแอดบุญญาภาขอบคุณมาก
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะขอบคุณนะคะแอดบุญญาภานะคะ
ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ได้แล้วนะคะได้รับแล้วเนาะ
ก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่
นี่นะคะก็
อ่า
แอดไนก็
สั่งปลาส้มแล้วก็ยายละก็นึ่งมาให้เรียบร้อยเมื่อเช้ากิน
เอามาให้นะคะ
เรียบร้อยนะคะนี่นะคะ
อิ่มแล้วนะคะนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ให้เรียบร้อย
เอฟซี
มีนายโพธิแล้วก็แดจังกึมนะคะเอามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่ มีน้ำใจกับเรานะคะนี่ค่ะ
เราก็จะได้กินกันเนาะ
อืมอ่านี่ค่ะ
ถ้าใครจะไปกินที่ไหนก็มาอุ่นเอาไปกินเลยเด้อ บางคนเขาก็ไม่กินกับเราเนาะ
เออ
เอามาให้
ใช่
ก็มาเอาไปกินได้นะคะ เพราะว่ามีหลายนะคะวันนี้
ไม่งั้นก็ทอดเอาก็ได้
ลุงลุงเสือภาษายังท่านมาบอก
ยัง
ยังยัง
ไม่เป็นไรไป
อืม
วันนี้ไม่ร้อนไม่ใส่หมวก
อืม
แสดงว่าเราเราดำตรงนี้เสร็จแล้วก็
ได้เลย
ทายามองกันเบะเอ้ย
รอรอรถไถมาเนาะ
รอรอ
เออ
เพราะว่าตรงนี้ก็มันต้องได้ลงไปกลบดินนะ
ฮะ
อันนี้นะอยู่ทางเท่งน่ะ
คะมันลึก <laughs> ที่
ที่ไหน
มันน้อยมันยันลงไปแล้วรถจม
ที่ นั่นแหละ
บ่ว่าแต่เท่งถูกไหมอันนี้แต่มันบ่มีในในรถไถใด
ไม่ได้ใช้รถไถแล้วอันนี้นะไม่ใช้
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ได้แล้วเนาะ
แต่ก็บ่ได้เอามาแหละ
แล้ว
อืม
รถไถ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อย
นี่เลยเลยย่า
ได้
ไม่
เอาแล้วมีน้ำอีกบ่เบะทั้งเทิง
แล้วนายโพธิกับแดจังกึมน่ะกินหรือยัง
ผมกินแล้วครับผม
ถ้าถ้ายังไม่กินก็กินได้เลยนะคะ
กินแล้วแม่ไม่เป็นไร
กับข้าวกับปลามีเยอะค่ะ
คนหนูกินข้าวอยู่บ้านแล้วนะไงหนูก็ซื้อข้าวกล่องมาน่ะกลัวหิว
อืม โอ้มากินด้วยกันก็ได้เพราะว่ามี เอฟ ซี นะคะเนาะซื้อมาแล้วไก่ก็มีเยอะก็มากินด้วยกัน
หนูซื้อข้าวกล่องแต่เช้าแล้ว หนูไปซื้อ
ก็
นั่นแหละ
กับข้าว
ก็เอา
เราก็เราก็แบ่งให้กึ่งกึ่งไปกินที่บ้านด้วย
ไม่แม่ไม่กิน
เออ
เอาไว้
เลย หนูมี
ก็
เลย
กับข้าวหนูซื้อเยอะแยะแล้ว
ก็ให้กินด้วยกัน
คอยซื้อกับข้าวเลย
ให้กินด้วยกัน
เพราะว่าคอยซื้อกับข้าวก่อนที่แม่เพิ่นจะซื้ออันนี้
อื
คอยก็เลย
ม
เออ
หนูไปซื้อแต่เช้าทุกวัน
โอเค
ก็ไว้กินพรุ่งนี้ <laughs> ไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้เนาะบอก
ไปมันไม่เดดนี่เราไปทำให้มันแล้วเผื่อเขาพาเราดำอีกเราจะได้ลกก้า
เอา ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
จะดำใจนั่นใส่ลูก
อ๋อเผื่อฝนกระหนำเด้เบะมันนี่
นี่นะคะ เราก็จะมาดูนะคะดำนาแล้วนะคะ แต่แม่ถินนะคะ ยังไม่ได้แต่งตัวเนาะเดี๋ยวนานแม่บัว
มือ มือเช้านี่ลูกก็ไม่ได้
แม่บัวดำก่อนแล้วนะคะ เราก็จะพากัน
ลูกทายามองเมื่อคืนน่ะ
พากันไปดำนาแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะลงไปนะคะ ขุดที่มันหลุมๆเนาะ เผื่อจะได้ดำได้นะคะเนาะ มาค่ะมาค่ะนี่นะคะป้าบัวลงก่อนเพื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะไปแต่งตัวก่อนเนาะ แต่งตัวลงดำนานะคะ ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะดำแค่ นี่นะคะ ต้องได้เอาเสียมเนาะ มันมันลึกเด้ ที่ทางรถไถนะมันลึกนะคะ ต้องได้เอาเสียมเสาะเฉาะอีกดี เดี๋ยวแม่ถิ่นจะลงไปทำเนาะ ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ นี่นะคะดำนาดำนานะคะ เราก็จะพากันดำนาแล้วก็จะลงไป นี่นะคะ ที่ที่ ที่ที่มันมันหลุมเนาะเราก็จะเอา เสียมนะคะ ลงไปทำมาเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ท่านใดที่ ยังไม่ได้มาเมื่อวานเนาะ <laughs> มาดูมาดูค่ะ การดำนาของเราเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาดำนาซอยกันค่ะป้าบัวลงก่อนเพื่อนเลยเนาะเดี๋ยวนั่นแหละถึงว่ามันหล่มอยากจะให้เอา เอาเอาจอบเนะลงไป ทำให้มัน มันดีๆหน่อยเนาะ จ้าจ้าขอบคุณมากๆค่ะ อยู่ที่นี่ก่อนเด้อ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นจะลงไปดำนาให้ดูก่อนเนาะไปเอา ไปเอา หมวกก่อน
ต้มก็ไม่ได้แม่เอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายพลังงานนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ อันนี้พี่นายวันนี้ก็ทำเสาไฟฟ้าอีกคนแล้วนะครับผม เอฟ ซี
ไฟคุณเนาะนะคะแม่นะคะ
เอฟ ซี แม่ปูนะครับวันนี้
โอ้ ป้า ป้าได้แมงดา
อ้าว
โอ้เสียดายจะเลยกบมันตาย ป้า จะทำยังไงอ่ะ ป้ามาเอาตรงนี้ได้ไหม เอาไปตำป่น
ได้แมงดาแล้ว ได้แมงดา
ฮะ
แล้วก็ได้แมงดา
ได้ได้แม่ดา ลูกเอานะแม่
ลูกจะเอาไปตำป่นปลาปูนะเบ๊ะเบ๊ะ
ไม่
ปังไง
ไม่ไปเอานะแม่แม่ดานะ
คนดวงดีมาเจอกองขี้ก็ได้เงิน
ตายแล้วได้วันนี้
ก้องขี่ใบหลานะ
เออกองขี่จะเป็นเงิน อีเบเอ้ยเจอกองขี่จะเป็นเงิน คนดวงดีใบขี้ก็เจอเห็ด ได้แมงดาไปทำป่น เหรอ ใครได้หนู นี่นะเจอกบแต่ว่ากบตาย
ถึงก็ลุยเลย
ขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ยายนี่
สวัสดีค่ะ
เขาปูนห้องอยู่กับเจอกับยายนาทีเขาชอบอะ
ได้อาหารเที่ยงได้อาหารเที่ยง
ได้แมงดา โคกโคกมามีแมงดาแถวนี้ด้วย
มาเอาเอาใส่ขวดน้ำมาไว้ให้นะ
เราได้แมงดาไปตัวหนึ่งนะดำนาอยู่ดีเจอจ้าเอกับแมงดาก็ให้นะ ก็เลยได้เอาไปป่นเลยนะ คุณคือผู้โชคดีได้แมงดาหนึ่งอันนะ โยนเลย
ไปใส่ขวดไว้เอามา
โอ้ได้แมงดา
อืม ใหญ่ไหม พอดีป่นนะพี่เฟื่อง
พอดีได้กลิ่นแมงดา
ป่นใส่ปลาทูอ่ะ
แมงดาตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่รู้
ที่มันมีกลิ่น ตัวไหนก็จะมีกลิ่น เราได้แมงดาไปตัวหนึ่งใน เอฟ ซี ท่านนะ เดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยนะ
เอาไปปล่อยเลยตัดโกง
แต่เช้าวันนี้ก็ ใจจุ่มก็ได้แมงดาแต่เช้าเลยใน เอฟ ซี นี่นะครับ
วันนี้ค่อยจะถือว่าวันใหญ่
ใจจุ่มแล้วก็ยายโจ้นะ
ใครจะตกหลุมเด้วันนี้นะใครจะตกหลุมนะครับวันนี้
มีเอ่อ มีป้าบัวนะวันนี้มาเสริมทัพนะ
แล้วฮันนี่จะตกหลุม
แล้วก็มีพี่โจ้นะ เอฟ ซี ท่านนะ เออเดี๋ยวผมเอานี่ไปปล่อยก่อนนะแม่บุญทินนะแผนกทำกับข้าวทำกับข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมลุยเหมือนกันนะ กำลังไปแต่เช้า
เด็กจะไม่ต้องมีที่เบ๊
นะครับเพราะว่ากลัวปิงหรือเปล่า
เอาพอฟื้นไปใส่เด้
เมื่อบานได้
เมื่อบ้านมือมือเลอ
เมื่อเช้านี่ เมื่อไปตีสี่ตีห้า
บอกมีคนเมียบอก
เมื่อเอาของต่อนะ เมื่อรับ นักต่อ
เอาแล้วไปพักที่ใส่
แล้วก็ก็ก็ไปแล้ว
บ่เมตะต้อนะไปพักอยู่ที่เลอ
จักแล้วบ่จัก ย่าก็จะได้บ้านแล้วนะ
แดดมาแล้วแดดมาแล้ว เป็นไรเห็นเท่านี้นะ
แล้วเลย
เมื่อวานอ่ะกลับตรงนี้ เราบ่ได้จะหาหกโตนะบ่แมงดา
ว่า
กิน ตำแจ่ หัวผิดคัก
ก็ก่อนลงที่นา
ว่าแต่แนวดำไว้ก็ดำไว้ได้ แนวนี้จะดำเร็วๆแล้ว
จะได้ไม่จมบอก
ได้ไม่จม โอ้มันดำเร็วเลยนี่
โอ้
การก็บ่เสมอเดียว
ก็เหมือนกับการอ่า เวลาเราจะทำอะไรก็ตามเราจะขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนเนาะจะทำบ้านจะถมที่อะไรก็ตามนะ
ใช่ ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน
อันนี้ก็จะดำนาก็บอกเจ้าที่เจ้าทางเพื่อไม่ให้มีอุปสรรคนะ เออดำไปไม่แน่นะอาจจะจมลงไปครึ่งตัวก็ได้นะ
เหมือนยายฮันนี่เมื่อวาน
อาจจะได้รถแมคโครดึงขึ้นนะมันจะลำบากอีก
เหมือนยายฮันนี่เมื่อวานไง
นะก็เลย บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน กำลังเตรียม standby นะ พร้อมอะไรพร้อม
พร้อมแล้วนะ
นะ พร้อมทั้งกายและใจ นะครับวันนี้ผมคาดว่าลุงเสือน่าจะไม่ได้เอารถไถปั่นนามานะ
เพราะว่ามันไม่มีน้ำเนาะ
น้ำมันน้อยมันมันมีอยู่น้อยเดียวไหม
นั่นแหละ
ถ้าเอาเอารถไถปั่นนามาก็อาจจะพอดีล่อให้ติดล้อรถ แล้วเขาก็จะได้ยู่รถไถอีก
ได้ยูรถไถเหมือนเมื่อวาน
นะครับเราก็เตรียมลุยนะพี่น้อง
นี่นะคะเราก็จะเอากล้องไปตั้งไว้ก่อนเนาะ
เหลืออยู่อีกไม่เยอะนะวันนี้ เสร็จน่าจะเสร็จช่วงเช้าเนาะนี่เนาะ
ก็เสร็จแล้วแป๊บเดียว
จะเสร็จช่วงเช้านะครับ ถ้าเกิดเพิ่นเอารถไถมาปั่นตรงโน้นอีกตัวก็ได้ลกกาต่ออีกพี่น้อง
ไปดูสาวๆนะคะเตรียมตัวกันลงนาแล้วนะคะวันนี้
นะครับ
คาดว่าถ้าฝนถ้าพายุมาก็จะลกต่อเลย
พายุถ้าพายุมาใช่ไหม
ทำให้เสร็จ ใช่
ก็จะลกต่อเลยเพราะว่ายังไงก็ได้ดำอยู่แล้วเนาะ
ได้ดำอยู่แล้วต่อเนื่องไปเลย
ต่อเนื่องสืบเนื่องเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ผลมันมาชัวร์ๆก่อน
โอ้โห
พายุเข้าแต่บางทีมันไม่เข้าเราเด้
นั่นแหละ แต่มันก็
ครับก็
ก็รอนี่แหละ
นะเป็น
ในระหว่างรอก็ต้องลงไป
ตัวนี่คือตัวสั้นนะ
ดำนาก่อนนะ
น้ำลึกไม่ได้นะ ถ้าเกิดลงน้ำลึกก็คือจะหายไปทั้งตัวเลยนะ ก็
มาอยู่ตรงนี้กันเนาะ จะได้ไม่แดดไม่ร้อนนะ
นี่ดีนะทับขางเตียงมาถึงตรงนี้ปุ๊บ
ไอ้ที่ตัวยาวๆก็ตรงนี้ในที่น้ำลึก
มันก็จะกั้นไว้ตรงนี้
นี่นะคะ จะมาดูตรงนี้กันเนาะ
แปลกมากคนบ้านกกอกกกตูมนี่เวลาเขาดำนา
ขอบคุณเช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
เลยเนาะ เจ้าปวดแขน
ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็คอย